สวัสดีค่ะทุกท่านคะยินดีต้อนรับเข้าสู่คุณแม่แชร์ข่าวแชร์ดวงสำหรับ FC ท่านใดนะคะที่เข้ามารับฟังคลิปเป็นครั้งแรกฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับคุณแม่แชร์ข่าวแชร์ดวงด้วยนะคะและหากท่านชอบคลิปนี้ก็ฝากกดแชร์เพื่อเป็นอีกหนึ่งกำลังแรงใจให้กับคุณแม่แชร์ข่าวแชร์ดวงด้วยค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะชาวราศีกุมท่านสามารถดูได้ทั้งลัคนาและราศีเกิดค่ะท่านใดนะคะที่เกิด ในลัคนากุมหรือเกิดระหว่างวันที่ 13 กุมภาถึงวันที่ 13 มีนาท่านก็สามารถรับฟังคลิปนี้ได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะชาวราศีกุมทุกท่านคะในช่วงวันที่ 20-30 พฤศจิกายน 2568 การเงินของท่านช่วงนี้เป็นยังไงบ้างนะคะแก้ไขได้ไหมถ้าการเงินมีปัญหาหมุนเงินได้คล่องหรือเปล่าหรือว่าโอย ท่านนะคะจะต้องเครียดจะต้องหนักใจเรื่องเงินเงินทองทอง มารับฟังกันได้เลยนะคะสำหรับคลิปนี้จะบอกการงานการเงินและโชคลาภให้ท่านได้รับทราบล่วงหน้านะคะชาวราศีกุมช่วงนี้เป็นช่วงที่ท่าน จะจบจากสิ่งเก่าๆเดิมๆได้เริ่มต้นทำอะไรใหม่นะคะเป็นช่วงที่ท่านแก้ไขกับปัญหาเก่งเด่นด้านการแก้ไขปัญหาแนะนำ ให้นำปัญหาเก่าๆมาแก้ไขหรือถ้าท่านกำลังแก้ไขกับปัญหาอยู่จะสำเร็จแน่นอนค่ะต่อมานะคะช่วงนี้การทำงานของท่านอาจจะไม่ราบรื่นเท่าที่ควรนะคะนั่นก็หมายความว่า งานอาจจะมีปัญหาเกิดขึ้นอยู่บ้างแต่ข้อดีก็คือว่าทุกๆปัญหาที่เกิดขึ้นท่านจะแก้ไขได้ในช่วงระยะเวลานี้ผลงานออกมาดีเป็นที่น่าชื่นใจของท่านและผู้หลักผู้ใหญ่นะคะจะมีข่าวดีๆเกิดขึ้นบางท่านก็ จะค้นพบช่องทางใหม่ๆด้านการขยับขยายต่อยอดธุรกิจพบตลาดใหม่ๆสำหรับท่านใดที่ค้าขายหรือถ้าท่านตั้งใจที่จะหางานพิเศษทำควบคู่กับงานประจำท่านจะค้นพบมันจะมีข่าวดีเกิดขึ้นกับชาวราศีกุมนะคะนั่นก็หมายความว่าถ้าท่านกำลังรอคอยข่าวใดๆก็ตามข่าวนั้นจะเข้ามาและสำหรับบางท่านก็จะเป็นข่าวดีมากๆการแก้ไขกับปัญหาจะนำมาซึ่งโชคลาภด้วยเช่นเดียวกันค่ะท่านจะมีโชคลาภจากการแก้ไขปัญหามีโชคลาภเรื่องการงานนะคะบางท่านก็กำลัง เริ่มมองหาโอกาสใหม่ๆให้กับตัวเองเริ่มที่จะอยากสัมผัสหรือว่าทดลองทำอะไรใหม่ๆในช่วงระยะเวลานี้นะคะท่านจะเป็นคนที่ไม่อยากอยู่กับที่แล้วล่ะเริ่มวางแผนอนาคตละเริ่มมีความคิดที่เปลี่ยนไปนะคะจากที่พอใจในงานประจำก็เริ่มที่จะไม่พอใจละอยากจะหาอะไรทำเพิ่มขึ้นนะคะ หรือบางท่านในช่วงระยะเวลานี้ ถ้าท่านกำลังเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆก็ถือว่าเป็นการเริ่มต้นที่ดีสำหรับชาวราศีกุมภ์ไม่น้อยเพราะท่านจะมีคนคอยช่วยเหลือมีคนคอย support หนุนหลังท่านอยู่นะคะถ้าท่านทำงานประจำท่านก็จะมีความรู้สึกว่าถึงแม้ว่างานมีปัญหาแต่ท่านก็ไม่กลัว นะคะทำงานได้แบบไปได้เรื่อยๆทำงานได้แบบสบายๆเพราะไม่ค่อยมีใครมาทำให้ท่านอึดอัดใจเหมือนช่วงที่ผ่านมาแม้แต่ขอความช่วยเหลือจากใครก็ดูเหมือนกับว่าจะง่ายขึ้นคนรอบข้างก็เต็มใจที่จะช่วยเหลือนะคะศัตรูไม่ค่อยมีนะในช่วงระยะเวลานี้อาจจะเป็นเพราะว่าคนที่ไม่ชอบหน้าท่านเขางานยุ่งหรืออาจจะมีปัญหาส่วนตัวส่งผลให้ไม่ค่อยมีเวลาได้มา ข้องเกี่ยวกับท่านมากนักนะคะไม่ค่อยได้มีเวลามาสนใจตัวท่านมากนักนั่นเองนะคะ จะได้รับข่าวดีจะได้เดินทางไปยังสถานที่แปลกใหม่บางท่านบรรยากาศภายในที่ทำงานดีขึ้นหรือว่าบรรยากาศภายในที่ทำงานเปลี่ยนไปนะคะได้รับผิดชอบอะไรใหม่ๆและเป็นสิ่งที่ท่านอยากจะทำมันจะมีคำว่าข่าวดีเรื่องน่ายินดีเกิดขึ้น ถ้าท่าน มีการพูดคุยหรือว่า เดินทางเพื่อติดต่ออะไรก็ตามจะประสบความสำเร็จนะคะฉะนั้นลุยให้เต็มที่แต่เหนือสิ่งอื่นใดก็อย่าประมาทเพราะท่านค่อนข้างที่จะใจร้อนพอสมควรระวังจะทำงานผิดพลาดเสียหายเพราะการกระทำของตัวเองด้วยเพราะใจร้อนเกินไปนะคะเสร็จปุ๊บส่งปั๊บไม่เช็คไม่ตรวจทานฉะนั้นท่านจะต้องตรวจทานดูให้ดีๆก่อนที่ท่านจะส่งงานเพื่อป้องกันการผิดพลาดเสียหายนั่นเองนะคะในเรื่องของการเงินช่วงนี้การเงินของท่าน ถือว่าการเงินยังคงมีกินมีใช้หมุนเงินได้คล่องท่านจะมีโชคลาภด้านการเงินนะคะการเงินถือว่าเข้ามาดีพอสมควร โดยเฉพาะท่านใดที่เป็นเซลล์ นายหน้าค้าที่ดินขายบ้านขายรถท่านใดที่เป็นพ่อค้าแม่ขายช่วงนี้ถ้ามีการพูดคุยกับลูกค้ามักจะประสบความสำเร็จนะคะท่านเป็นคนที่ ปากให้โชคให้ลาภพูดคุยเรื่องอะไรก็ตามจะประสบความสำเร็จเป็นช่วงที่ท่านค่อนข้างที่จะมีความสุข อยากกินได้กินอยากจะเดินทางไปไหนก็จะได้ไปอยากซื้ออะไรให้กับคนในครอบครัวก็จะได้ซื้อนะคะและต่อมาช่วงนี้ขอเตือนนิดนึงนะคะถ้าท่านจะซื้อสิ่งของหรือจะซื้ออะไรก็ตาม จะช่วยเหลือใครก็ตามในช่วงระยะเวลานี้ ท่านจะต้อง ดูให้ดีๆคิดให้ดีๆก่อนที่ท่านจะช่วยเหลือก่อนที่จะซื้อสิ่งของเพราะท่านมีดวงจะเสียเงินในส่วนที่ไม่สมควรจะเสียระวังถูกหลอกถูกโกงระวังคนเอารัดเอาเปรียบเรื่องเงินเงินทองทองถ้าท่านรับงานอิสระฟรีแลนซ์หรือว่าจะรับงานต่อจากใครนะคะช่วงนี้ ท่านจะต้องคุยรายละเอียดเรื่องรายรับให้ชัดเจนอย่าไว้ใจเขาง่ายระวังเขาจะทำให้ท่านนั้นเสียหายในเรื่องของรายรับเหนื่อยไม่คุ้ม ได้ไม่คุ้มค่าเหนื่อยหรือไม่ก็ บางครั้งนะคะ ถ้ามีใครสักคนหนึ่งมาจ้างงาน ช่วงนี้ท่านจะต้องถามรายละเอียดของงานให้ชัดเจนเพราะงานมีปัญหาเขาไม่บอกอะไรทำนองนี้นะคะ ค่าใช้จ่ายจะหมดเงินไปกับเรื่องราวภายในบ้านการเดินทางช่วงนี้ท่านจะมีการเดินทางท่องเที่ยวกับคู่ครองคนรักกับคนในครอบครัวบุตรหลานหรือไม่ก็อาจจะซื้อนั่นซื้อนี่ให้กับบุตรหลานให้กับคนในครอบครัวนะคะรายจ่ายของท่านรายจ่ายที่เกี่ยวกับตัวท่าน ถือว่ามีให้ใช้จ่ายอย่างแน่นอนนะคะแต่แปลกอยู่อย่างหนึ่งท่านเป็นคนหาแต่ค่าใช้จ่ายมักจะหมดเงินไปกับคนรอบข้างโดยเฉพาะบ้านไหนที่มีเด็กช่วงนี้ท่านจะเปย์บุตรหลานเปย์เด็กมากๆนะคะ ถือว่ามีกินมีใช้ ถ้าท่านกำลังเครียดหรือว่ากังวลใจเรื่องเงินเงินทองทองไม่น่าเป็นห่วงแต่ว่าอย่าประมาทให้ระวังในสิ่งที่เตือนและอย่าใช้จ่ายตามใจตัวเองมากนะคะข้อดีก็คือว่าจะมีเหตุการณ์ให้ท่านได้เงินที่ไม่คิดว่าจะได้ มีดวงได้เงินพิเศษพิเศษ เช่นมีคนช่วยเหลือ หรือไม่ก็ช่วงนี้อาจจะได้สิ่งของซึ่งมีคนนำมามอบให้มีเพื่อนคนรู้จักเดินทางไปต่างจังหวัดไปเที่ยวนั่นเที่ยวนี่เขาซื้อนั่นซื้อนี่มาฝากนะคะจะมีข่าวดีเรื่องบ้านรถทรัพย์สิน ท่านใดที่ตั้งใจที่จะ นำบ้านและรถนะคะไปเปลี่ยนเป็นเงิน จะได้เยอะกว่าที่ท่านได้คาดการเอาไว้ด้วยซ้ำไปนะคะบางท่านจะค้นพบช่องทางใหม่ๆด้านการหาเงินเพิ่มบางท่านจะมีรายรับเข้ามามากกว่า1ช่องทางการเงินยังไงก็ไม่มีคำว่าติดขัดถ้าท่านไม่ประมาทด้านการใช้จ่ายเพราะอะไรเพราะช่วงนี้ท่านค่อนข้างที่จะเที่ยวเก่งนะคะ พาครอบครัวเดินทางไปนั่นมานี่ในวันหยุดหรือไม่ก็พาครอบครัว เดินทางพาครอบครัวไปทานอาหารนอกบ้านนัดเจอเพื่อนฝูงในวันหยุดประมาณนี้นะคะยังไงก็อย่าได้ประมาทด้านการใช้จ่ายนะคะโดยภาพรวมในเรื่องของการเงินของชาวราศีกุมภ์เป็นช่วงที่ท่านมีเงินให้ใช้จ่ายอย่างต่อเนื่องแต่เหนือสิ่งอื่นใดก็อย่าได้ประมาทให้ระมัดระวังในสิ่งที่เตือนให้มากๆจะตัดสินใจอะไรก็ตามคิดดูให้ดีๆอย่าคิดเร็วทำเร็วมันจะส่งผลเสียมากกว่าผลดีนะคะขออวยพรให้ชาวราศีกุมภ์ทุกท่านเฮงๆปังๆหยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองกราบขอบพระคุณทุกๆการติดตามเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ